มาแล้วคอร์ส Personal Branding ปั้นแบรนด์บุคคลสร้างตัวตนให้แตกต่างบนโลกออนไลน์ คอร์สนี้จะตอบทุกคำถามคาใจเกี่ยวกับการสร้างตัวตนค่ะ สอนวิธีทำแบบเป็นขั้นตอนภาษาคนเข้าใจง่าย เรียนจบแล้วลงมือทำได้เลยทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าจะสร้างตัวตนยังไงทำไมถึงจำเป็นในยุคนี้ สอนสร้างตัวตนให้โดดเด่นและแตกต่าง ให้มีผู้ติดตามอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน หรือว่าถ้าเราเป็นคนขี้อายไม่อยากเปิดหน้าแต่อยากสร้างตัวตนก็ทำได้และต้องทำยังไงกันนะ อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องเริ่มต้นยังไง เทคนิคสร้างตัวตนในแต่ละแพลตฟอร์มและแนวทางการสร้างรายได้ และสุดท้ายค่ะ เราสอนจากแก่นจริง ๆ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนไม่ฉาบฉวย สอนจากประสบการณ์ตรงของครูเอมมี่100%พร้อมเคสตัวอย่างมากมายจัดเต็ม ไม่เน้นทฤษฎีจ๋า เน้นแค่สิ่งที่นำไปใช้ได้จริงเท่านั้น คอร์สนี้เรียนได้หมดทั้งเจ้าของแบรนด์ คนที่กำลังจะเริ่มทำแบรนด์ คนที่อยากปั้นช่องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสายต่างๆ ตัวแทนจำหน่ายที่ต้องการสร้างฐานลูกค้าและความน่าเชื่อถือ หรือว่านักศึกษาคนวัยทำงานที่ต้องการสร้างโปรไฟล์ให้โดดเด่น จะมือใหม่หรือมีประสบการณ์มาแล้วก็เรียนได้ทั้งนั้นค่ะ สอนสดทางออนไลน์วันที่ 1 ตุลา เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย4โมงมีรอบเดียวเท่านั้น เรียนสดจบแล้วก็เข้ากลุ่มปิดเพื่อทบทวนได้ฟรี ราคาพิเศษช่วง Early Bird สำหรับ 20 คนแรก ตามนี้เลยค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางคอมเมนต์นะคะ